สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงความยอดเยี่ยมสถิติความปังของชัชชุอรโมกศรีกับการโลดเล่นในลีกตุรกีกันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าลีกตุรกีก็ถือว่าเป็นลีกใหญ่ที่สุดลีกหนึ่งของโลกเลยครับ แล้วสาวไทยของเราก็ได้ไปโลดเล่นที่นั่น แล้วชัชชุอรตอนนี้ก็ถือว่าทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำทำแต้มให้กับทีมซาริเย่เยอะมากๆเลยครับ แล้วล่าสุดก็มีสถิติที่เห็นแล้วน่าประทับใจสุดๆ กับสถิตินี้ของชัชชุอรก็คือ ตอนนี้ชัชชุอรรั้งอันดับที่ 7 ผู้ตบยอดเยี่ยมในลีกตุรกีครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับเธอคนนี้โชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งสถิตินี้เป็นสถิติที่มีการรวบรวมในทุกสกิลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุก เกมรับหรือว่าการเสิร์ฟแปรออกมาเป็นสถิติคะแนน แล้วชัชชุอรก็อยู่ในท็อป 10 รั้งอันดับที่ 7 ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ